เอ่อขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับสาธุ ก็ มารอตักบาตรที่ อ่า เป็นศาลาสำหรับพระธุดงค์นะครับก็ประมาณนี้ ท่านพักฉันก่อนขึ้นถ้ำผาแฉ่งนะครับ หลังจากที่บิณฑบาตในหมู่บ้านแล้วก็ท่านจะมาพักฉันที่นี่ ญาติธรรมที่มาร่วมตักบาตรมาถวาย ขอพรท่านก็จะต้องข้ามแม่น้ำมานะครับท่านผู้ชม
ก็ เอ่อผมอยู่ที่ ระหว่างบ้านกกประซิวนะครับอยู่หลังเขา หลังเขา หลังไม่ใช่หลังถ้ำถ้ำแฉ่งหลวงตานะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มาดูความคืบหน้าเรื่องสะพานแล้วก็ได้มา ดู ความคืบหน้าบุญที่พี่น้องบ้านน้อยจัดระเบียบนะครับได้มาทำราวให้หลวงตาท่านขึ้นมาบิณฑบาตจะ ด้านหลังเขาหลังถ้ำนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะอันนี้ก็ เป็นราวระยะตลอดแนวยาว อ่าก็คิดว่าคงจะเดินสะดวกขึ้นแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยทุกคนทุกคน ให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามีราว จับขึ้นก็สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็ทางก็กว้างขวาง อ่านี่นะ นี่เส้นทางเลาะใหม่ โอ้โหมีไม้ยาวตลอดลงข้างล่างตลอดเลยครับนะ หลายๆท่านก็อยากให้มาดู มาเก็บภาพความคืบหน้าหลังจากที่ พี่น้องชาวบ้านน้อยจัดระเบียบบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ได้ ทำที่จับ ให้หลวงตาท่านได้ขึ้นลงได้สะดวก ก็เห็นโดยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขากลับเราก็จะขึ้นมาทางเดิม เมื่อเช้าก็เราก็ได้ตักบาตร หลวงตาแล้วก็รับพรแล้วนะครับ ถ้าเป็น คลิปวิดีโอไหนที่ผมลง ย้อนหลังผมก็จะบอกท่านผู้ชมว่าคลิปวันที่ เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เออเพิ่งสังเกตว่า เป็นทางลาดชันเหมือนกันลาดชันเยอะเหมือนกันเนี่ย มีราวจับ มีญาติโยมลงไปแล้ว สี่ห้าคนนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่คงจะถึงนะครับ ระยะตรงนี้ก็คงไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ผมว่า คิดว่าไม่น่าจะเกินห้าร้อยเมตร นะครับไม่น่าจะเกินห้าร้อยเมตรนะครับทางลงตรงนี้ อืม ทางลงยาวเลยก็สะดวกทุกฝ่ายที่ลงมา ญาติโยมมากราบไหว้หลวงตาก็ <coughs> สะดวก คนที่สูงวัยนะครับ ก็มีที่เกาะที่เกี่ยว อืมรู้สึกว่าจะเหมือนเป็นทาง เหมือนเป็นเส้นทางใหม่เลยเนี่ย ท่านผู้ชม มันเป็นเส้นทางใหม่เลย อืมเป็นเส้นทางใหม่มันก็เลยแปลกตา เส้นทางเดิมครับแต่ว่าขยับซิกแซกไปเท่านั้นเอง นี่ขึ้นข้างบน ที่เคยให้ท่านผู้ชมดูประจำประจำอยู่ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมถึงแล้ว ต้นไม้อุ้ย ดอกไม้อันนี้ก็ยัง ยังมีเห็นอยู่นะครับยังไม่ตายครับต้นนี้ยังไม่ตาย ซูมใกล้ๆนู่นนะ นี่ต้นนี้ยังไม่ตายนะครับ ยังมีดอกอยู่ครับท่านผู้ชมยังไม่ตายแข็งแรงมาก ถึงแล้วครับถ้ำแฉ่ง ถึงแล้ว นี่ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรต้นบอนหรือต้นอะไรขึ้นธรรมชาติดี นี่ขึ้นกับหินนะ
จะเอารถมาไว้อยู่ในเฮือน รถมาไว้อยู่ในเฮือน ว่าเอารถมาไว้อยู่ในเฮือนได้ล่ะ ไปขาย
โน่นหลวงตาโน่นครับท่านผู้ชม
ไปขายคิงแล้วเขาเลยโทรไปหาว่า คนที่ขับรถมาน่ะ มันเป็นโรคโควิด วันนี้เราเจ้าของเราไปขับเอารถเขานะแบบนี้น่ะ มา แล้วแต่ว่าว่าเจ้าทุกคนไม่ได้เห็นหน้ากันอีกเดี๋ยวบัดนี้พุ่นละจะเกิดประเด็นละบาดนี้บัดนี้
วันนี้น้ำไม่ไหลนะครับ
เงินเงินที่โอนให้ทั้ง
ฝนหยุดตกแล้ว
อันนั้นเลยบัดนี้ทั้ง
ก็คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปกราบพระก่อนดีกว่าเนาะ
ทีเลยบัด ผมจะกล้ามาอะไรอีกแล้ว
ท่านผู้ชมมากราบพระพร้อมๆกันนะครับ
คนที่ขับรถมาน่ะ
เจ้าของรถ
เจ้าของรถน่ะบ้านนี้เลยเจ้าของรถน่ะไปอยู่เงินนึงนะครับไปให้ตาโยนี่ขับรถมาเก็บบัดนี้น่ะ
อ่าเนี่ยเขาก็ยัดติด นำ
บ้านนี้นั่นเจ้าของที่ขับรถมาวิทย์ บัดนี้รถนั่นน่ะหมอนี่ไปขับมาเดี๋ยวนี้น่ะ ลืม
อ๋อหมอที่มาซื้อปัจจัยดิ เดี๋ยวครับมา
ไปขับรถเขาน่ะมา
โอ้โมเมนต์รถหลายเนาะ
บ่ไปที่แม่นรถเล่าหั่นล่ะเพิ่นเบิ่งนี่คือที่แม่นรถเล่าน่ะสองคัน เพิ่นเบิ่งน่ะ
แล้วตาผู้กันมาดำเหลาเมืองเฮาเมื่อวานนี้
นั่นแหละ นั่นล่ะ เพิ่นเลยว่า บ้านนี้น่ะคนขับรถมานี่เขาเลยสงสัยเพิ่นบ้านนี้น่ะ
ยัดติดน้ำรถ เออเรื่องของเรื่องแค่
อันนี้ติดกับรถได้บ้านนี่เมื่อวานนี่เขาเอายาฆ่าเชื้อเอาไปสั่งไปพ่นใส่รถนั่นน่ะ
ถ้าติด ถ้าติดบ่ปู้ก็ติด
เต็มเต็มเลยเพิ่นน่ะ
ตาชอบก็ติดติดหมดคนที่มาวัด
แต่มันมันติดน่ะ บ่แม่นติดเพราะว่าหลังจากหลังจากที่เมื่อจากเฮาแล้วเพิ่นจังได้ไป
โอ้บ่บ่เออกระยาดอกจ้ะ
เออเฮานั่นถือว่าบ่ทันได้แม่น
เออเออ
บ่ทันได้แม่น
เออ
สักมื้อนึงมันก็ต้องถึงวาระของเฮากันแล้วกันนะ
ใช่สักวันต้องเป็นคิวของเรา
เออสักวันหนึ่งมันต้องเป็นคิวของเราแหละบอกคนใดก็คนหนึ่งน่ะ
อ่า
สาธุครับท่านผู้ชม
เอออยู่ที่กลุ่มนี้น่ะ เปิดไป
ขอบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้านะครับ
ผู้ที่ไม่ได้ฉันเก่ามา โอ้ ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วบัดนี้เออ ไป
ลงไปก็ลงก็ได้แบบนี้
ลูกไปเสร็จแล้วก็บ่มี
อันนี้แก้มเลยตายป้าปูละปู
แล้วเราไปตายป้าไผ่และงานนี่นะ
ปอกแป๊กแป๊ก
บ้านนี้น่ะบ้านนี้น่ะเขาบ่ใส่บาตรกูก็จำเป็นต้องได้ใส่ละบาตร
ในสัง
เพราะว่าเขาสิเอามาห้อยไว้
แต่เว้า บ่แต่เว้า
ปกติทางลงจะลงทางนี้นะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าเขาสิเอามาห้อยไว้ในหนทางนะ
ทางลงไปบ้านกกประซิวนะครับ อันนี้ก็มี ญาติธรรมมาถางไดหญ้าไว้ ก็ไม่รกแล้วครับ
สาม ครบปู
เดี๋ยวอันมองเออตาโยนั่นแหละกูบอกเบอร์โทร
อ่าก็คือนี่นั่น
บอกเบอร์โทรว่าอันบ่โทรไป
นี่ญาติธรรมมาอยู่ห้าหก
คือนี่แล้ว
ใจหัวเนาะ
ท่าน
เออสามห้า สามห้าสิบห้าสามห็กสิบแปดเนี่ย
ก คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไปไส อ้าวมันว่าหวาน ฮะหานได้สองบาทนี่นะ
เลือดสอง
สามสอง ไปใช้บัตรงวด
เอา